ครับ
สองอันนี้เดินทางมาจากภาคเหนือเจ้า
เจ้า
แต่ละหมู่แต่ละคนนี้พวงที่แพ้ว่าเราได้ไม่ใช่ครับหลวงปู่จะได้เดียวกัน
ไป เป็นอย่างปู
ไปหาต้นน้ำสองน้ำแท้ไปหลวงปู่ไปปู่ดูสิตาสิไม่แขกไม่เยี่ยมยามถามเก้าปู่สิไม่เดียวกัน
อีกแล้วปู
ไปไปไปเข้าไปเข้ามา
เก้าหนึ่งแก้วนามา เดินป่า มาหลายวันเลย ตามหาเขาสุเมรุ บ่ทันน้อพันพอแต่หัวใจ บ่มีพอ ความฝันลอยฝันฟ้า และสาธุเด้อ ลูกเทวดาทั้งเจ้าป้ายซอยคุ้มโอยน้ำกุมแม่นเลี่ยมบัง องค์เทวะให้ยำกัง ทุกก้าวยางอย่ามีภัย ขอให้สมมโน ใจ ซอยในเด้อในข้าวนี้ซอยในเด้อ
สู้กันอยู่สองคนนี่แหละ
ในข้าว นี้ แม่จ๋า แม่ เอา
เงียบปิด
มึงไม่พักกันรับคนเราบอก แม่ จะสี่เลยแม่ถือ ในน้ำมันกระตาย
แม่
ไม่ยังล่ะ เฮียเฮียโอ้ยก็เฮียบอก โอ้ยน้อง โอ้ยขอบพระคุณนะคะเก็บเป็นบริการรถเมื่อเราไปลองข้ามมือนี่ล่ะ
หลังจากที่นางแก้วนามาเดินทางมาล่อนแล้วมา3 มื้อ 3 คืน
อีหลีล่ะ
เขามันก็บ่ได้กิน
หิวขี้ หิวเข่า
น้ำมันก็บ่ได้อาบ
โอ้ยอาบเป็นยังคนอาบน้ำนี่ก็คนสกปรกเลยนะแม่เนาะ
เงินมันก็เหีย
เก็บก้อนสนะ
อีแก้วเดินทางมาถึงกลางป่า
จ้า
ในขณะนั้นมันเปล่าเปลี่ยว
วางเดียว
ว่าเว
วางเวง
และเววา
เวมา
อีแก้วมองหาไผก็บ่พอ ด้วยความอยากเห็นเขาพระสุเม
พ่อจังไหนจังหนาวไม่ที่อาญาอยู่นั่นน่ะ
ถ้าพ่อกับพ่อน้ำกันไปอย่างเดียวนี้ไหม
โอ้ พ่อกับพ่อสนะ
ในขณะนั้น
ในขณะนั้น
อีนางแก้วมันเดียวได้
เดียวได้
งวกซ้าย ใส่ทางไหนไปเอา
ใส่ทั้งหัวแต่แล้ว
นั่น แลขวา
แลขวา
แลขวาท่านนั้นสายตาอีนางแก้วมันมองมันจะเกิดอีหยังขึ้นก็ตาม
โตอะไรล่ะ
อีแก้วตั้งจิตอธิษฐาน
สา
นึกถึงพระคุณพระธรรมพระสงฆ์ผู้ปกปักรักษา
ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต หาโตสิโตหกโต
มันสิหลายตายโตตายแท้ อีแก้วตั้งจิต ตั้งสมาธิ สังเกตเบิ่งดีๆ เอ๊ะ เบิ่งอย่างหนึ่งคือจังนกเขาแมวนี่เนาะ เบิ่งอีกอย่างหนึ่งคือจังงูเหลือมอีหมานี่เนี่ย
ว่าเด้อ
มันจะเป็นตัวอีหยังก็ตาม ด้วยความดื้อรั้นของนางแก้วมันยอมเข้าไป ยอมเข้าไปพอดีมันเห็นคอนสั่นๆอยู่ในข้างเอาละอีแก้วบอกเคยยอมไปตาย ตายกันไปข้างหนึ่งอีแก้วตัดสินใจเงือกคอนขึ้นหยางเข้าไปใกล้ๆหยางเข้าไปใกล้อีแก้วเงือกคอนแข็งๆฟาดไปวันต่อแก้วฟาดไปวันต่อ
ไอ้ข้าความทางเป็นฮะ อ้าวไงลงไปแท้
อุ้ยโมโหเด้อ
ปากโถ
โมโหเรื่องมึงเด้อโมโหเรื่องมันหน้าอย่างเดียว
หยุดเดี๋ยวนี้อีนักแก้วนามา
เอาลูกจักซื้อแก้ววะ
กูนั่นหูมันหูหูเล็กนั่นอีกลูกจ๋า
อุ้ยปูมีจักรยานที่บอกปู
โอ้ยจักรยานโอ้ยทำไมเอ้ยยาทิพ
โอ้ยานที่บอก
ยาทิพ อีนักแก้วนามา เอาละมาว่าคนนี้นะสิเป็นมือลุกเวทลุกกรรมของมึงลูกแก้วเจ้าจักว่าเจ้าแต่กษัตริย์บางวันเจ้าเกิดมาเป็นหญิงสวยสดและงดงาม
โอ้ยบอกปู
เจ้าเกิดมาจากไหนเจ้าจึงได้รับผลกรรมต่อเป็นคนหัวเป็นบ้าแบบนี้นะลูกจ๋า
โอ้ผู้ใดมาบนบ้านมันมั่งพี่น้องซ้ำซุ่มนี่ก็ว่าข่อยงามกูมูแล้ว
โอ้ ย มึงจะไปสร้างอย่างเดียวซ้ำซุ่ม พอทองโป้มันทั้งขั้นตัวมึงขนาดน่ะ
เดี๋ยวก็ว่าไอ้ป้น
เท่านั้น
จ้า
เอาละลูกแก้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาหอดวินาทีนี้เนี่ยเดี๋ยวกู
ฮะ สิพาเตยบอก
เตยเตยเตยตีก่อนกูมึงสิบ้าเตยแล้วเอาอย่างไรไป
ไปใส่
ไม่ได้พุทธเสกก็ไทยจะเป็นหญิงสวยสดงดงาม
โอ้
เสกเจ้าเป็นนางตาที่แท้จริง
ที่นี่ ที่นี่บอกกู
ไม่เป็นแค่นั้นลูกจ๋า
สิได้ผัวกับบัดนี้เด้อแม่เด้อ
เอาละลูกจ๋า
ไปซื้อไปใส่หลักกูไปใส่
นางจะพ้นอะไรคนเน่านางก็ดีมีเวทมีกรรมต้นสุคนนะลูกจ๋าส่วนจะมากรรมของ
โอ้ย
โอ้
จะ
ย
เป็นลวงดี
แม่นักแกหาแต่กันแล้วคุณหาแม่นานเนี่ย
อ้าวเนาะหันเมียข้างในยังไงพออีแม่คนหลายแต่เราเหือ
นางตั้งใจคิดตั้งใจที่ฐานเอานะเปีย นะ ไม่ได้แล้ว มันเป็นอย่างนี้แล้ว
มันออกมายิ้มให้เพิ่น
ไว้ มึงก็มาจากไปนี่นะแบง
มันหอนมียี่ปิงดำๆจับลูกแข้งนี่นะ
นะ นะ ใจหยอกมัน อย่าไม่กระร้องไห้ เดี๋ยวไปนี่ดีให้เราเลือกแต่ใจคิดใจที่ฐานเอานะเพียง
จ้า
เอาเด้อดูจะเด้อได้นำไม่ก็เรื่องที่ใส่เก่าเด้อดูจ๋า
โอ้ ย อย่าเมาตัวคือห้ามมันติดเสื้อเขาเสียจังไหนนี่ใช้เขาเลยนะ
ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเมื่อเขิน โอม ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงวีและแมงวันแต่ตา
เอา ก็มีที่สะท้อนหรือเปล่า
ประจันแต่ตะวันและแมงวีมีแต่แมงวีและแมงวัน
แมงวีแมงวันเขาบอกอีหยังไหมเขาบอกอีหยังในจอเขาบอกอีหยังในจอน่ะนะ
แต่
บอกอีหยังนะพวก
โอ้ ยเดี๋ยว บักไอ้คุณจอ เขาจีแปลงไหนมึงเปิดไพ่ออกมาหาจะแตกนะ
เอาแมงวีแมงวันนี่แมงวีแมงวันก็เห็นอยู่ในเบางนี่จังสิแม่บางหยังบางหยังกว่า
เอานะว่าจะคิดจะใจที่ฐานเอากูยังสูงอยู่ให้นอกกูไปไทยตั้งแต่ป้องจนหัวขาพวกนั่งกูไม่ได้เข้าจับสารไข่ออก
โอ้ยข่อยยังบ่ได้ทายนะกูตัวข่อยทายแต่ลำแก้วหนามา
นางร้อง เป็นตัวรักก็ตามก็ได้ โอ
โอ้
ม
มา
เสียงตาเปียก ตาเปียก ตาเปียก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  เปียก
หลังจากนั้นฤาษีเจ้าก็ออกมาอ่านพระคาถาด้วยกุศลที่ธรรมะจงเปิดทางให้นางแก้ว นางถูกมาโดนแล้วคนเขาลือคนเขาซาเขาเอิ้นอีนามาเบิดบ้านทั่วเมืองด้วยบุญบารมีของนางแก้วที่สร้างสมมาแต่ชาติปางก่อนจึงเมื่อรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของนางแก้วณบัดนี้ สมบัตินางแก้วฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวอ๋อมแอมละไมแสงทอง
เป็นไม่ได้จังไหนจ๊ะปู
นี่แหละหน้าตาที่แท้จริงของเจ้าเป็นชาติปังกรลูก
ปูแค่ได้
ปูมีมนต์มีคาถามีของพิเศษลูก
ปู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 
มันจะได้แก้ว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 
เกี่ยวน้ำมา
มันตีเป็นข้างไหนครับเป็นความจบเลย
พี่น้องทางซ้ำซุ่ง
มาเป็นทัพทุก
เห็นปะ เอ้า
ทัพหยังไง
พี่น้องซ้ำสูงแก้วน้ำมาจ้าทองน้ำขอเสียงให้แก้วดังๆแน่ โอ้
โอ้ย
ยจากไปแล้ว
รับจะไปไหนก็ยังยกเมื่อมาหาเขาอยู่แล้วจะเข้ามาอย่าง
ปู
ฮะ
ปูเฮ็ดได้ บางรูปร่างของแก้วสวยสวยและงดงามแบบนี้ ปูเฮ็ดได้ บางผิวพรรณของแก้วสวยสวยและงดงามผิวพรรณขาวเปล่งปลั่งปานหยวกกล้วยโอ้ย
โอ้ย
มันมีเศษแนวไหนนี่ก็เฮ็ดได้
บ้าขาจะได้ถึงคนท่าแขนแต่มึงเอาขาขนาดแรกที่เขาคิดนะ
กูก็จะไม่ว่าใครเขาก็รู้สึกว่าพ่อผิว
ไอ้เดี๋ยวไปนั่งอยู่เถอะ